พี่น้องกระตาบักไง จักหน่อยกันเด้อหนูจักหน่อยกันเด้อมันยังไม่ทันเด็ก ใช่ไหม ทุกคนเด้อเด้อเบิ่งพี่น้อง เอาใส่ถุง <laughs> แม่เอาใส่ถุงให้ละ
เจ้าเฮ็ดบ่พออย่างนี้แม่เพิ่งก็เอา
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ พี่น้องค่ะ เจอกันว่าอีกแล้วนะ เรามาเจอเห็ด
เดี๋ยวจะบาท
มีเห็ด อุ้ยเห็ดเพิงเห็ดเพิง พี่น้องเรามาดูกันมา เราไปเบิ่งร้านแม่แล้วนะ
จานเท่าไหร่จานละสองร้อยร้อยแปดสิบ
ตื่นเต้นตื่นเต้น พี่น้องฮอดยโสแล้วเฮาสิพาพี่น้องไปแวะซื้อเห็ดเนาะเรามาลุ้นกันนะว่ายโสธรที่น้องอ้อยวาดฝันไว้มันสิมีเห็ดหยังให้เฮาซื้อเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ รอติดตามค่ะทุกคน หนูเพิ่งซื้อมา
บ่มีปวกตูมบ่ค่ะ
โอ้ยไม่ได้ไปว่าหันลูก
นั่น
มันได้เลยได้ลูก
ว่างแล้ว
ตั้งสี่หาเมื่อล้ายผลไม่
เอาเอาเห็ดกอบ่ล่ะ นี่หนูอยากได้จานนี้
อันนี้ร้อยนึงลูก
แม่ขายเท่าไหร่ร้อยหนึ่ง ทุกคน
อันนี้ก็อันละร้อย
อันนี้คือปลาเห็ดนี่หนูไปทางหนาสิบ่พออีกแล้วบ่
บ่บ่ลูก
มันต้องขาเข้าใช่ไหม
นอกจากตลาด ตลาดก็ยังมาแรงคนนี้ลูกเพิ่นสิมาสามโมงแรง
อันนี้ปวกฟ้าเอ้ยคือปวกโพดไม่ปวกไข่ ตาก
แม่หนูเอาอันนี้
ใส่ถุงบ่ลูกหรือใส่กระตา
ใส่ถุงบ่น้องเบลใส่ซื้อใส่กระตาเข้าบ่
ใส่กระตา
อีแม่มีไปตองห้องให้หนูบ่ล่ะนี่
อันนี้ก็ร้อยนึง
มันเด้กระตาหนูนี่
อันนี้งามอันนี้ก็งามนี่ก็
แม่ ทุกคน
อันนี้เฮ็ดดิน
แม่เฮ็ดดินเฮ็ดจอ
เราไปซื้อไปซื้อร้านแม่แล้วนั่นก่อนหนูเอาจานก่อนเด้อเดี๋ยวพี่มาจ่ายตังค์ ถาดเท่าไหร่คะนี่
อ่ะของอีแมนจักบาทสาม
อันจูงแล้วเหรอบอก
เออ
ค่ะ
อันนี้ก็แปดสิบนี่แปดสิบอันนี้ห้าสิบอันนี้เพิ่นว่าร้อยนึง
อันนี้หน่อยนึง ซื้อซอยแม่ละกันหนูเอาจานไหน
ขายแล้วบ่จูงงามเฮา
ค่ะ หนูคิดกับน้องแต่ละย่องคนนี้ว่าหนูต้องพ่อ
เอาจานไหนเอาจานนี้ก็
เอออาจารย์มีเห็ดปวก อีแม่เทใส่กับโหลดเทใส่โหลดมาสิใจายเงินแม่อุ้ยทุกคน
ก็หนีบ่เอาลูกซอยผู้เฒ่านั่น
ค่ะเดี๋ยวหนูสิย่างไปทั้งส่วน แม่แถมพักให้หนูบอก
ร้านละจาน
แม่นจัง
โอเคค่ะ
อยู่พักอีตู
ทุกคน เบิ่งแม่เอาไปตองห้องให้ มาเห็ดเห็ดเพิงเห็ดเพิงเขาดิที่อร่อยอร่อยหนูมาจอบเห็ดปวก ไป ไปเบิ่งแม่มีเห็ดปวกบ่พี่น้องกระตาบักไง จักหน่อยกันเด้อหนูจักหน่อยกันเด้อมันยังไม่ทันเด็ก ใช่ไหม ทุกคนว่ากันน้อง สวัสดีค่ะทุกคนปลาติ๋วเนาะยโสมา
เต็มกระตาละค่ะมาหา
มามาพาน้องมาเก็บเห็ด มาดอกแม่ แม่มีเห็ดยังขายเนี่ย
เก็บเห็ดบ่จ้า
ค่ะ <laughs> มาแต่ระยองพุ่นเด้นี่แม่
ปวกจูม
แม่ว่ามีเห็ดปวกจุ่มบ่ ถ้าเห็ดไข่ปิ้งตำป่นต้องดอกใหญ่ๆเด้อแม่นบ่
แม่นดอก
อันของไผสนั่นคือบ่ขายให้หนู
ลูกค้าสั่งล่ะลูกสี่ร้อยเด้อ
ไปถ่ายรูปได้บ่โลละจักบาทค่ะทุกมื้อ
สี่ร้อยลูกจูบมันเฮ็ดปวกบ้านได้ส่งมาทยาได้
ส่งพัทยาบ่มีอีกบ่แม่
แกคือบ่มาเบิด
ได้ส่งเอาก้อนก็ได้ลูกมื้อแม่จังสิส่ง
เอาถ้าแม่ลุงเอาแม่นี่
เอาไปละ
เอาเด้อเด้อเบิ่งพี่น้อง เอาใส่ถุง แม่เอาใส่ถุงให้ล่ะ
เฮ็ดบ่พออย่างนี้แม่ทั้งเอาเฮ็ดไข่น้ำเฮ็ดกอน้ำมันบ่พอแม่
แม่ส่งจังใดไปพัทยา โอ้ แม่ใส่ถุงให้ลาเลย ทุกคนต้องเบลไทย
ของเขาบ่ครบ
แสดงว่ายานี่เห็ดปวกฟ้านออกบ่จ้าแม่ ทุกคน
เต็มกระตาเลยค่ะ มาเก็บเห็ดอยู่ดอนนี่
น้องเบลบานมาก จากขอนแก่นเนาะจากขอนแก่นกลับแล้วแม่
จากขอนแก่น
ไว้อุดหนุนใหม่ค่ะ
เข้ามาแวะมาเด้อ
ค่ะ
ค่ะ